สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้พ่อบ้านพาซ่อมจะพาเพื่อนๆนะครับมาต่อวงจรไดโอดนะครับเพื่อใช้ควบคุมความเร็วมอเตอร์นะครับสำหรับไดโอดตัวนี้นะครับจะเป็นเบอร์ หนึ่ง เอ็น ห้าสี่ศูนย์แปด นะครับ เป็นไดโอดเรียงกระแสนะครับนะครับซึ่งจะมีคุณประโยชน์อยู่สองอย่างนะครับในการนำมาใช้เป็น วงจรนะครับควบคุมแรงดันไฟฟ้านะครับซึ่งใช้สำหรับไฟฟ้า DC นะครับเป็นไฟฟ้ากระแสตรงนะครับเพื่อนๆนะ ก่อนอื่นอย่างแรกเลยนะครับเราต้องรู้คุณสมบัติก่อนนะครับ ทางนี้นะครับทางซ้ายมือนะครับที่เป็นแถบสีดำๆนะครับจะเป็นขั้วบวกนะครับเพื่อนๆนะครับอันนี้เป็นแถบมีแถบเงินอยู่ด้านข้างนะครับคือ ขั้วลบนะครับเพื่อนๆนะครับซึ่งจะมีศัพท์เฉพาะเรียกเฉพาะของเขานะครับซึ่งพ่อบ้านก็ขอเรียกง่ายๆนะครับขั้วบวกขั้วลบนะครับ แล้วก็ไดโอดในแต่ละตัวนะครับจะมีคุณสมบัติอีกอย่างหนึ่งก็คือแรงดันตกคร่อมนะครับ ศูนย์จุดหก ถึง ศูนย์จุดเจ็ด โวลต์นะครับในแต่ละตัวนะครับแรงดันตกคร่อมหมายความว่าไงครับเพื่อนๆก็คือ ถ้าหากว่าไฟฟ้าผ่านนะครับไดโอดไปนะครับจะมีแรงดันตกนะครับตกที่ ศูนย์จุดหก ถึง ศูนย์จุดเจ็ด นะครับคือกล่าวคือตัวไดโอดจะทำหน้าที่หน่วงกระแสไฟนะครับ ศูนย์จุดหก ถึง ศูนย์จุดเจ็ด โวลต์ต่อ ต่อไดโอดหนึ่งอันนะครับดังนั้นนะครับคุณสมบัติของไดโอดนะครับจึงเหมาะที่จะนำไปควบคุมแรงดันไฟฟ้าที่จะใช้ในตัวพัดลม DC นะครับ สำหรับวิธีการต่อวงจรนะครับเราจะต่อเป็นอนุกรมนะครับในขั้นตอนการต่ออนุกรมวงจรไดโอดนะครับพ่อบ้านได้ลืมกดถ่ายวิดีโอเอาไว้นะครับจึงต้องย้อนกลับมาวาดนะครับวงจรไดโอดอีกครั้งหนึ่งนะครับเพื่อให้เพื่อนๆเข้าใจนะครับ อันนี้นะครับ ก็จะเป็นขั้วบวกนะครับฝั่งที่เป็นแถบสีดำนะครับเพื่อนๆตรงที่เป็นแถบสีเงินก็จะเป็นขั้วลบนะครับก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้ครับเพื่อนๆวางไขว้ไปไขว้มานะครับ นะครับ ครับ สังเกตนะครับสีขาวสีแดงนะครับเพื่อนๆนะครับ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ครับ อ่า วางไขว้ไปไขว้มานะครับ ครับ นะครับก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับแถบที่ผมขีดเอาไว้นะครับ ก็จะเป็นแถบสีเงินนะครับ ทีนี้การต่ออนุกรมนะครับ ตรงนี้จะเป็นขั้วบวกนะครับเพื่อนๆจำมาไว้นะครับ ขั้วลบนะครับจาก ไดโอดตัวแรกนะครับ ตรงนี้นะครับเพื่อนๆ ก็จะมาต่อเข้ากับ ขั้วบวกของไดโอดตัวที่สองนะครับนะครับก็จะเอามาพันกันนะครับเอามาต่อกันนะครับ ตรงนี้ก็เอามาต่อกันนะครับ ไดโอดขั้วลบตัวที่สองนะครับมาต่อกับ ไดโอด ขั้วบวก ของไดโอดในตัวที่สามนะครับต่อกันไปแบบนี้เรื่อยนะครับ เอาออกนะครับเพื่อนๆนะครับ ก็ต่อกันไปแบบนี้ครับ ต่อกันไปนะครับ ก็จะเป็นลักษณะนี้เอามาต่อกันแบบนี้นะครับ ต่อกัน ไปเรื่อยๆนะครับ ก็จะเป็นลักษณะอนุกรมนะครับทีนี้ตรงนี้จะเป็นขานะครับขา ที่เหลืออยู่นะครับ ไม่ได้ต่อกับขาตัวไหนนะครับตรงนี้จะเป็นต่อเข้ากับสายไฟในสวิตช์เบอร์หนึ่งนะครับเพื่อนๆนะ เห็นสีแดงดีกว่าจะได้เห็นชัดนะครับ เบอร์หนึ่งนะครับตรงนี้นะครับ อันนี้คือ เบอร์สองนะครับ ตรงนี้สายไฟในสวิตช์เบอร์สองนะครับอันนี้เป็นสายไฟ ต่อเข้ากับสวิตช์เบอร์สามนะครับตรงนี้นะครับ มาถึงขั้นตอนการต่อสายไฟนะครับเพื่อ ต่อเข้ากับสวิตช์นะครับ นะครับ อันนี้คือเบอร์หนึ่งนะครับเพื่อนนะครับผมก็จะใช้ สายไฟ สีดำนะครับ แล้วก็พันนะครับก่อนจะทำการบักตรีนะครับเพื่อนๆนะครับ พันเอาไว้ก่อนนะครับ เบอร์หนึ่งคือสีดำนะครับ ต่อไปก็เป็นสีน้ำตาลครับเพื่อนๆ พันเอาไว้ก่อนนะครับ ต่อไปก็เป็นเบอร์สามนะครับ เสร็จแล้วครับเบอร์หนึ่งเบอร์สองเบอร์สามต่อไปก็จะทำการบักตีนะครับแล้วก็ทำการต่อวงจรให้เพื่อนๆดูครับ เสร็จแล้วนะครับสำหรับขั้นตอนการบัดกรีสายไฟนะครับแล้วก็ การต่อตรง ขาไดโอดต่างๆนะครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับ ต่อไปจะเป็นการต่อวงจรนะครับเพื่อทดสอบตัววงจรไดโอดนะครับว่าจะใช้การได้หรือเปล่านะครับว่าจะใช้ควบคุมความเร็วของมอเตอร์ได้หรือเปล่านะครับ อันนี้คือ ปุ่มกดนะครับอันนี้คือทาง ไฟออกนะครับเบอร์ หนึ่งเบอร์สองเบอร์สามนะครับผมจะกำหนดสีเอาไว้นะครับดำน้ำตาลแดงนะครับดำหนึ่งน้ำตาลสองแดงสามนะครับก็เหมือนเช่นอันนี้นะครับ แผงวงจรไดโอดนะครับ เบอร์สีดำเบอร์หนึ่งสีน้ำตาลเบอร์สองสีแดงเบอร์สามนะครับอันนี้คือ มอเตอร์นะครับ สำหรับการต่อใช้งานวงจรไดโอดนะครับ โดยละเอียดนะครับผมเคยทำคลิปเอาไว้แล้วนะครับซึ่งเพื่อนๆสามารถที่จะคลิกที่ลิงก์ด้านบนนะครับเพื่อดูวิธีการต่อโดยละเอียดได้นะครับอันนี้คือผมทำคร่าวๆนะครับเพื่อให้เพื่อนๆได้รู้ว่าการต่อวงจรไดโอดแบบนี้นะครับสามารถควบคุมแรงดัน ไฟนะครับที่จะเข้าไป มอเตอร์ได้นะครับนะครับ การต่อใช้งานนะครับ แล้วก็ สายไฟทางออกจาก สวิตช์นะครับเอาเบอร์หนึ่งก่อนนะครับเพื่อนๆนะ เบอร์หนึ่งก็เข้า เบอร์หนึ่งของตัว วงจรไดโอดนะครับ ต่อไปก็เป็น เบอร์สองนะครับเป็นสีน้ำตาลครับ จากสวิตช์ควบคุมนะครับ ต่อเข้ากับตัวแผงวงจรไดโอดนะครับ ท่อหดจะเล็กไปไหม ไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยพันเทปนะครับ เป็น เบอร์สามต่อไปนะครับ โอเคนะครับ ส่วนเบอร์สองเราใช้วิธี พันเทปเอาไว้นะครับ ขออภัยนะครับเพื่อนๆมีอาจจะมีเสียงซีซาร์นะครับเพราะว่าเป็นหวัดอยู่นะครับช่วงนี้อากาศร้อนนะครับเป็นหวัดแดดกันเยอะนะครับ ทีนี้มาถึงในส่วนของมอเตอร์นะครับ สายไฟขั้วบวกนะครับ ต่อเข้ากับ เบอร์สามเลยครับเพื่อนๆนะ ต่อ เท่ากับขาเบอร์สามนะครับ ตรงนี้นะครับ สีแดงต่อแบบนี้เลย สายไฟจะสั้นนะครับ ประมาณนี้ครับเพื่อน บัตรีครั้งก็ได้ครับ บัตรี ตัวจุด ขาเบอร์สามนะครับ โอเคได้แล้วครับ ต่อไปเราก็ หนีบที่ขั้ว แบตเตอรี่ ขั้วบวกนะครับ เราต้องหนีบที่ขั้วบวกก่อนนะครับเพื่อนๆการใช้ แบตเตอรี่นะครับเราต้องหนีบที่ขั้วบวกนะครับเสร็จแล้วค่อยหนีบที่ ขั้วลบนะครับ เอาละ ทีนี้กดสวิตช์ เบอร์หนึ่งนะครับ มอเตอร์หมุนแล้วนะครับเพื่อนๆนะ นะครับ เบอร์สองเดี๋ยวเพื่อนๆจะไม่เห็น ความเร็วของ ตัวมอเตอร์นะครับผมจะ แปะเทปนะครับเป็น แปะเอาไว้ที่ ใบพัดนะครับ ให้เพื่อนๆสังเกตถึงความเร็ว รอบของมอเตอร์นะครับว่าจะ เร็วจะช้ายังไงนะครับ อันนี้ บังนะครับเพื่อนๆนะ อันนี้ ให้เพื่อนสังเกตเห็นเลยอันนี้คือสวิตช์เบอร์หนึ่งนะครับเพื่อนๆนะ กดสวิตช์เบอร์หนึ่งก็ หมุนประมาณนี้นะครับ ข้ามไปเบอร์สามนะครับ สังเกตเสียงนะครับฟังเสียงดู เพื่อนๆชมคลิปแล้วก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่องพ่อบ้านพาซ่อม แล้วก็อย่าลืมกดที่กระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้พ่อบ้านพาซ่อมขอลาเพื่อนๆไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ โอ้แรงเลยครับเบอร์สามครับ